บทที่ 7 อาสาสู้ศึก บัดซบข้าทนไม่ไหวแล้วแม้หลินฟ่านจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่เขาก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่กำลังเกิดขึ้นในร่างกายของตน กรอบกระดูกสันหลังของเขาแผ่เสียงลั่นจากแรงกดดันอันมหาศาล ทุย โลหิตพุ่งออกจากปาก ปอดของเขาฉีกขาด ใบหน้าของหลินฟ่านซีดเผือดราวกับกระดาษขาว นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอาการของเขาเข้าขั้นวิกฤตแล้ว ด้วยพลังระดับหลอมกายาขั้น 5 นี่มันเกินกว่าที่ร่างกายของเขาจะรับไหว ข้าต้องพักแน่นอนว่าข้ามีวิธีฟื้นฟูที่รวดเร็วอยู่ แต่ไม่อาจทำต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ได้ ข้าต้องหาสถานที่ลับตาคนเสียก่อน ศิษย์น้องหลิน เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ ลู่ฉีหมิงรีบเข้ามาประคองร่างของหลินฟ่านด้วยสีหน้ากังวล หลินฟ่านโบกมือข้าสบายดี เพียงแต่ข้ารู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย ข้าขอกลับไปพักก่อน ศิษย์พี่ทั้งสองฝึกต่อเถอะ เจ้าแน่ใจหรือลู่ฉีหมิงยังคงไม่วางใจ หลินฟ่านพยักหน้าแน่นอนข้าสบายดี เพียงพอที่จะสังหารกระทิงทั้งฝูงได้เลยล่ะ ท่านเชื่อข้าหรือไม่ ก่อนที่ลู่ฉีหมิงจะได้เอ่ยอะไรอีก หลินฟ่านก็เร่งฝีเท้าหายออกจากลานฝึกไปทันที ถ้าข้ายังฝืนอยู่ต่อแล้วเกิดเป็นลมล้มตึงตรงนี้ ข้าต้องถูกสงสัยเป็นแน่ ศิษย์น้องหลินจะไม่เป็นอะไรแน่หรือ หยินเสี่ยวเทียนพึมพำพลางมองตามแผ่นหลังของหลินฟ่านที่วิ่งจากไป เกาต้าจวงพยักหน้าหนักแน่น ศิษย์น้องหลินแข็งแกร่งมาก เขาต้องฝึกฝนวิชาขัดเกลากายามาอย่างดีเป็นแน่ ทันทีที่กลับถึงเรือนพัก หลินฟ่านทรุดตัวลงทันที พร้อมกับกระอักโลหิตออกมาเป็นสาย เวนเอ๋ยไม่ใช่แค่ปอดข้าแตก แต่ตับข้าก็ไม่เหลือแล้วเช่นกัน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวิธีฝึกแบบนี้ถึงถูกกล่าวขานว่าบ้า หากข้าต้องรอให้ร่างกายฟื้นตัวด้วยตนเอง ข้าคงต้องนอนซมเป็นเดือน หลินฟ่านคว้าดาบของตนขึ้นมา ก่อนจะปาดไปที่ลำคอของตนเอง ฉัว ติ้งค่าประสบการณ์บวก10 วินาทีต่อมา หลินฟ่านลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาลุกขึ้นบิดขี้เกียจเบาๆสมบูรณ์แบบร่างกายของเขาหายเป็นปลิดทิ้ง ไม่มีแม้แต่รอยแผล ค่าประสบการณ์ 1,265 พอแล้วข้าอดเบ่งมามากพอแล้ว ถึงเวลาที่ต้องหาทางออกจากที่นี่เสียที แต่มันคงจะไม่ง่ายดายนัก หลินฟ่านกวาดสายตามองไปรอบๆทันใดนั้นเขาก็เห็นกองเลือดที่ไหลนองเต็มพื้น หลินฟ่านขมวดคิ้วแน่นปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แน่ เขารีบหาเศษผ้ามาทำความสะอาดทันที สิ่งที่ข้าต้องทำตอนนี้ คือการแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วที่สุด หากมีพลังมากพอข้าจะสามารถทำสิ่งใดก็ได้ตามที่ใจปรารถนา หลินฟ่านกลับสู่ลานฝึกอีกครั้ง ลู่ฉีหมิงถึงกับอ้าปากค้างเมื่อเห็นหลินฟ่านกลับมา ศิษย์น้องหลินเจ้ากลับมาทำไม เขารู้ดีว่าหลินฟ่านบาดเจ็บหนัก แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าหลินฟ่านจะกลับมาในเวลาอันสั้นเช่นนี้ หลินฟ่านถอนหายใจก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ศิษย์พี่ ข้าไม่อาจนอนหลับได้เลยเมื่อนึกถึงสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ เช่นนั้น ในเมื่อข้ายังฝึกต่อได้ ข้าก็จะฝึก คำพูดของหลินฟ่านได้ปลุกไฟในตัวลู่ฉีหมิงขึ้นมาอีกครั้ง ยอดเยี่ยมมากศิษย์น้องหลิน เขาไม่มีอะไรจะพูดอีกนอกจากกล่าวชื่นชม ศิษย์น้องหลินเรียนรู้ได้เร็วมาก ข้ายกย่องเขาจริงๆแม้หลินฟ่านจะถูกส่งมายังโลกนี้อย่างไม่เต็มใจ แต่ตอนนี้ เขากลับเริ่มรู้สึกว่าร่างนี้ก็ไม่เลวนัก หลินฟ่านในร่างเดิมเป็นเพียงเด็กกำพร้าที่ไม่มีใครเหลียวแล แต่ตอนนี้ เขามีแล้ว เอาเถอะ ฝึกต่อดีกว่า ปัง หินก้อนใหญ่พุ่งกระแทกใส่ร่างของหลินฟ่าน ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นไม่หยุด ตลอดทั้งบ่ายเหล่าศิษย์ทุกคนในลานฝึก ต่างมุ่งมั่นฝึกฝนกันอย่างสุดกำลัง ที่พวกเขาทำเช่นนี้ เป็นเพราะพวกเขาพบเห็นปีศาจตนหนึ่ง ศิษย์ผู้หนึ่งที่ทุ่มเทให้กับการฝึกฝนเกินขีดจำกัดของมนุษย์ วิธีการฝึกของเขาทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง หากพวกเขาไม่ได้เห็นกับตา พวกเขาคงไม่มีวันเชื่อ ห่างออกไปไกล ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งจ้องมองลงมายังลานฝึกฝนด้วยแววตาคมกริบ ศิษย์ผู้นั้นเป็นใคร ศิษย์พี่ลู่ เขาคือหลินฟ่าน ศิษย์ที่ยืนอยู่ข้างๆเอ่ยพลางโค้งคำนับ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความนับถือ ศิษย์พี่ลู่เป็นผู้ที่มีพลังบ่มเพาะอันแข็งแกร่งและเป็นที่ยำเกรงของศิษย์ทั้งหลาย กล่าวกันว่าเขาคือยอดฝีมือขอบเขตดาราปฐพีขั้นห้า ศิษย์พี่ลู่มองหลินฟ่านแวบหนึ่ง ก่อนจะกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ยอดเยี่ยมมาก การที่ศิษย์ทั้งหลายฝึกฝนกันอย่างหนัก เป็นเพียงหนทางเดียวที่จะไม่กลายเป็นเศษเนื้อในสนามรบ ศิษย์พี่ลู่กล่าวได้ถูกต้อง เหล่าศิษย์พยักหน้ารับพร้อมเพรียง ยามราตรีมาเยือน หลินฟ่านกลับมาถึงเรือนพักด้วยสภาพสะบักสะบอม เขาไม่รีรอให้เสียเวลา จบชีวิตของตนทันที10 วินาทีต่อมา เขาลืมตาขึ้นอีกครั้งพร้อมสภาพร่างกายที่กลับมาเป็นปกติราวกับไม่เคยบาดเจ็บมาก่อน ค่าประสบการณ์ 10,500 แต่มันยังไม่พอให้เลื่อนระดับ รุ่งอรุณกลับมาเยือน เสียงระฆังดังขึ้นปลุกหลินฟ่านออกจากความฝัน พวกมันบ้ากันไปหมดแล้วหรือไร นี่มันยังเช้าอยู่เลย หลินฟ่านบ่นพึมพำด้วยความหงุดหงิด ก่อนจะลุกขึ้นอย่างไม่เต็มใจ ปัง ปัง เสียงเคาะประตูดังขึ้น ศิษย์น้องหลิน รีบออกมาเร็ว เราต้องไปรวมตัวกันแล้ว ลู่ฉีหมิงทุบประตูเสียงดังเร่งเร้า หลินฟ่านเปิดประตูออกมา พร้อมกับถามอย่างงุนงง เกิดอะไรขึ้นหรือศิษย์พี่ลู่ นี่เป็นสัญญาณเตือนภัย ลู่ฉีหมิงกล่าวเสียงเคร่ง ต้องมีบางสิ่งเกิดขึ้นเป็นแน่ เรารีบไปกันเถอะ เมื่อพวกเขามาถึงลานรวมตัว สถานที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยศิษย์สำนักเปลวเพลิงเรืองรองแล้วเหล่าศิษย์ยืนเรียงกันเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบ บรรยากาศเคร่งขรึมกดดัน หลินฟ่านขมวดคิ้วก่อนจะกระซิบถามลู่ฉีหมิง ศิษย์พี่เหตุใดทุกคนจึงดูเคร่งเครียดนัก ชู่ศิษย์น้อง เงียบไว้ก่อน ลู่ฉีหมิงเตือนเขาเบาๆ โอ้ หลินฟ่านพยักหน้า แสดงว่าต้องเป็นเรื่องสำคัญ ทันใดนั้น หลินฟ่านพลันสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ทรงพลังจากที่ห่างไกล เฮ้ย นั่นใครกัน เหตุใดร่างมันใหญ่ยักษ์เพียงนั้น ใหญ่กว่าต้าจวงอีก แถมยังดุดันมาก แม้จะมองเห็นไม่ชัดเจน แต่เขาก็สามารถสัมผัสถึงพลังอันน่าเกรงขามได้จากอีกฝ่าย นั่นคือศิษย์พี่ลู่ ลู่ฉีหมิงกล่าวขึ้น พร้อมกับมองไปยังร่างสูงใหญ่เบื้องหน้า ศิษย์พี่ลู่แข็งแกร่งยิ่ง เขาสามารถสังหารยอดฝีมือของสำนักตะวันรุ่ง และเป็นผู้พลิกสถานการณ์ของสงครามในคราก่อน ศิษย์น้องทั้งหลาย เสียงของศิษย์พี่ลู่ดังก้องไปทั่วบริเวณ เสียงทุ้มลึกของเขาทำให้หลินฟ่านรู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่าง สำนักตะวันรุ่งยังไม่ตัดใจ พวกมันแบ่งกำลังออกเป็นสองกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปยังนครเทียนเฟิง และอีกหนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ เราจะส่งศิษย์จำนวนพันนายไปสกัดพวกมันก่อนถึงนครเทียนเฟิง ส่วนที่เหลือจะต้องอยู่ปกป้องที่แห่งนี้ ภารกิจนี้มีโอกาสรอดเพียง1 ใน 10เท่านั้น แต่หากสามารถต้านทานได้หนึ่งชั่วยามครึ่ง กำลังเสริมก็จะเดินทางไปถึงนครเทียนเฟิง ผู้ใดอาสาทั่วทั้งลานเงียบกริบ เหล่าศิษย์มองหน้ากันอย่างหวาดหวั่น1 ใน 10นั่นมันก็เหมือนกับตายแน่ๆแล้วไม่ใช่หรือ และที่สำคัญ ศิษย์ของสำนักตะวันรุ่งมันบ้าคลั่งและโหดร้าย หากพวกมันรู้ว่าไม่มีทางรอดแน่แล้ว มันจะต้องลากพวกเราไปตายด้วยเป็นแน่ ผู้ใดมันจะกล้าอาสากัน หลินฟ่านวิเคราะห์สถานการณ์ในใจ ไปที่นั่นก็เหมือนเอาชีวิตไปทิ้ง ผู้คนต้องล้มตายมากมายเป็นแน่ หากข้าตายที่นั่น ข้าก็จะสามารถหลบหนีได้ ทันใดนั้นหลินฟ่านก็ยกมือขึ้นทันที ข้าอาสาทั่วทั้งลานหันขวับมามองเขาเป็นตาเดียว หลินฟ่านยืดอกขึ้น ก้าวเดินออกมาจากแถว ทุกสายตาจับจ้องไปยังเขา ลู่ชีหมิงตาเบิกกว้างศิษย์น้องหลิน เจ้า เขาพยายามจะหยุดหลินฟ่าน แต่มันไม่ทันเสียแล้ว ข้าไม่หวาดกลัวความตาย แต่ข้าจะไม่ตายอย่างไร้ค่าแน่นอน จบตอน